หลายครั้งที่เราอยากได้โลโก้ เก๋ๆ แบนเนอร์ สวยๆ หรือรูปภาพโปสเตอร์ที่จะมาใช้ในงานประชาสัมพันธ์ของหน่วย จะทำเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือเคยลองใช้ AI ช่วยแล้ว แต่พอใส่ตัวหนังสือเข้าไป ข้อความในภาพก็เพี้ยน วันนี้กองวิทยาบริการจะมาแนะนำเว็บไซต์ ideogram.ai ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างภาพพร้อมข้อความในภาพได้ตรงตามใจ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ แบนเนอร์ หรือโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ต่างๆ โดยขั้นตอนแรกให้เราเปิดเว็บไซต์ ideogram.ai เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วลงทะเบียนใช้งานด้วยบัญชี Google พิมพ์ prompt ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่ต้องการแล้วเลือกสไตล์ สามารถเลือกสไตล์ได้หลายแบบ เช่น Cartoon สมจริง Minimal กดปุ่ม Generate แล้วรอไม่กี่วินาที ภาพจะปรากฏขึ้น จากนั้นสามารถเลือก Remix Upscale หรือ Download ได้ตามต้องการ ถ้าไม่รู้จะเริ่มพิมพ์อะไรดี เดี๋ยวเรามีตัวอย่าง prompt ง่ายๆ ให้ลองเล่นกันค่ะ เด็กหญิงอายุ 3 ขวบกำลังยิ้ม เล่นกับลูกแมวตัวเล็กสีหวานพาสเทล Girl and a robot watering plants together in a futuristic garden, Pixar style. พระสงฆ์นั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ มีแสงสว่างส่องจากฟ้าแนวภาพพุทธศิลป์ คำว่าเชื่อในตัวเอง ตัวหนังสือแบบพู่กัน สไตล์ศิลปะญี่ปุ่น น้ำสมุนไพรไทยใส่น้ำแข็งในแก้วใส มีใบโหระพาและมะนาว ประกอบฉากธรรมชาติ และนี่ก็คือภาพทั้งหมดที่เราได้จาก AI เห็นไหมคะ ideogram.ai ทำให้ไอเดียของเรากลายเป็นภาพได้โดยไม่ต้องเก่งศิลปะ และสามารถนำผลงานที่ได้ไปประชาสัมพันธ์ต่อทันที ขอแค่ลองเปิดใจแล้วเริ่มต้นสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ